รักจริงหวังแต่งอโลคุกเข่าขอทัญญาอาสยามแต่งงานแล้วจ้าหลังจากที่มีข่าวลือนักรองลูกทุ่งสาวกำลังตั้งทันและกำลังเตรียมจะแต่งงานในเร็วนี้ล่าสุดค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับธัญญาอาสยามที่แฟนนุ่มเศรษฐีประเทศลาวอโลได้คุกเข่าขอแต่งงานสวมแหวนริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดโรแมนติกส่วนข่าวดีวันวิวาเบลว,ว่ามีเลิกดีภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอน และอโลก็ได้ขอทันย่าแต่งงานในวันที่ครบรอบพบกันหนึ่งปีพอดิบพอดีโอ้ยทันย่าก,ก็คือสวยมากออร่าคนมีความสุขอเนอะต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะวันพิเศษขอแพิเศษโอไปก่อนวันพิเศษจัดเองบอกเอาเอ <น acco S 3> าตะวอนเดชวันพิเศษพเปหนันสบบัดพวงพ่งดอกไม้9999 ม,มันหมายยังมันหมายไหมล่ะมันหมายมันที่เหรอ,<บ>อก<ด><ป>มันที่เอกมันที่ ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ